ฉันก็ไม่เคยรู้ว่าตัวฉันเองต้องการอะไรอยากจะทำก็ทำทำไปอย่างที่ใจเรานั้นต้องการ เห็นเขาบอกอย่างนี้ได้เห็นเขาบอกอย่างนี้ดีก็เลยทำทำตามเขาทั้งปีไม่ได้คิดถึงวันพรุ่งนี้เลย มองดูตัวเรานั้นวันนี้ชีวิตก็ปาเข้าไป แทบครึ่งคน เหตุใดเราฉันไหนเรายังสับสนกับชีวิตเดิมๆจะทำยังไงกับพรุ่งนี้ ที่ยึดติดกับชีวิตเดิมๆ ฉันก็เลยมาคิดว่าจากนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลงด้วยเวลารวบรวมเรี่ยวแรงทำอย่างฝันที่เคยวาดไว้อันแสนนาน ทำเพื่อคนที่ฉันรักทำเพื่อคนที่รักเราหากจะทำก็คงไม่สายก็ชีวิตของเราควรเลือกเอง โปรดอย่าเพิ่งหมดหวังคนดีวันนี้ฉันจะทำเพื่อเธอจงเชื่อฉันจงเชื่อฉัน ให้โอกาสฉันให้ฉันได้แก้ตัวแก้ไข ถึงฉันจะไม่สัญญา แต่ว่าฉันจะทำมันตอนนี้เลย เอ้า ฉันก็เลยมาคิดว่าจากวันนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลงด้วยเวลารวบรวมเรี่ยวแรงทำอย่างฝันที่เคยวาดไว้อันแสนนาน ทำเพื่อคนที่ฉันรักทำเพื่อคนที่รักเราหากจะทำก็คงไม่สายก็ชีวิตของเราควรเลือกเอง เอ้า มองดูตัวเรานั้นวันนี้ชีวิตก็ปาเข้าไป แทบครึ่งคน เหตุใดแล้วฉันไหนเรายังสับสนกับชีวิตเดิมๆจะทำยังไงกับพรุ่งนี้ ที่ยึดติดกับชีวิตเดิ โปรดอย่าเพิ่งหมดหวังคนดีวันนี้ฉันจะทำเพื่อเธอจงเชื่อฉันเชื่อฉัน ให้โอกาสฉันให้ฉันได้แก้ตัวแก้ไข ถึงฉันจะไม่สัญญา แต่ว่าฉันจะทำมันตอนนี้เลย ทุกคนต่างเคยสับสน แต่คนอย่างฉันจะทำวันนี้เพื่อเธอ โปรดเชื่อฉัน อืม
เอ๋หายหยัง
กู มึง มึงแยกออกแล้วตบได้กู
เอ๋หายหยังวะ
เนี่ยไม่ได้ใครเขาตบกูก็มากินบอกว่าเฮ้ย ดมมึงก็โอ้ย อืมแม่แล้วแม่ว่าให้แม่ละไอ้บอกเลย
เอาท่านสู
ขี่นะ
เอ้า
เดี๋ยวกันทำไมวะโอ้ย
น้ำบักตูม
เจ้าซิมมึงนู้สามหมอนี่มัน แม่เทร่วมกันเป็นบ่
ไม่ใช่ร่วมกันกองไผ่กองมัน
อะไรบักตุ่ม
นี่นะบักตูมยังไงแม่
อ่ะซิมซิมบักตุ่มมึงนู้ ซิมมึง เออซิมมึง เออ
เออน้ำบักตูมด้วย
อ่ะอันนี้บักเก๊กห้วย เอาซิมมึงนู้
ไปเจ๊กพวกตอนในเมืองไง
ซิมมึง
เจ๊กห้วยไง
เก๊กห้วยนี่ข่อยแยกบอกเลย ข่อยเห็นมันคือกันเหมือนเลยสามหมอนี่
นี่เก๊กห้วย น้ำบักตูม
บัดนี้
แม่เฮ็ดเฮ็ดเทียบกับไปแม่กันมันหมอไผ่หมอมันคือกัน
ถ้ารู้อยู่
หมอนี่อันนี้หมอนี่
ความหมายน่ะ
สองอันเก๊กห้วยโอ้ขม
เออมันเป็นหยังคือขม ข่อยยังว่าข่อยยังเฮ็ดบ่แล้ว ความหมายข่อยต้มข่อยต้มน้ำอุ่นแล้วข่อยมามามันซื่อๆข่อยยังไม่ได้ต้มเดือดเลย
โอ้ขอแม่แม่นึกว่าเองส่งมา
คือบ่ถามก็แม่นึกเอาไง
เออ
จังได๋บัดนี้ถือคือเก่าบ่
ผม
บ่แม่นเจ้าถือคือเก่าบ่นี่ข่อยก็บอกแล้วหนึ่งคันสิยุ่งกับถามข่อยก่อนแหน่เจ้าก็นึก
นึกว่าต้มเนาะนึกว่าต้มแล้ว แม่ยังมันบู
ข่อยรู้ว่าเจ้าหวังดีแต่เรื่องเทียม ก็ยังว่าเจ้าถามหน่อยจักหน้อยหนึ่ง
ไม่เป็นไรเก๊กห้วยไว้
โอ้ คันลูกค้าเขาเห็นว่าโอ้ยประวัติ หมอนี่เด้อหมอสองนี่ประวัติศาสตร์เด้อนี่เด้อ เอามาจากทางขยะมาต้มให้สู้กินเด้อบอก
มันอยู่ทางขยะอยู่ใส่มันอยู่ถุงดี
ก็นี่นี่
มันอยู่ถุงดีเจ้าของแม่มาตู้มาใส่ซื้อเพิ่มซื้อ
นี่นะโอ้ เอาโอเคโอเคยังมีสตอรี่เนี่ยนี่เนาะเอาผู้ใดกินหมอนี่ก็พุทธธรรมเหรอ
เรียกออกกันเนาะ
อืมวันนี้คันลูกค้าผมถ่ายคลิปเนี่ย คลิปรุดไปปุ๊บโอ
นี่ได้เขาก็ใส่ถุงต่างหากอยู่นี่แหละ
้
เออเออเขาอยากถุง
อืม
เออเขาแยกถุงอยู่น่ะเบิ่ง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 
ละ ละ แม่หัวคันคันเป็นตู้อ้อยนี่เราสิถิ่มเฮือเราสิเอาต้มต่อ หึ
นี่เด้
บ่แม่นคันแม่นพ่อนี่เราสิเอาถิ่มเฮือเราสิเอามาต้มต่อ คันเก๊กฮวยที่เอาเอาใส่ไปนี่มัน มันสามถุงสามร้อยมันก็เหมือนไปกับสิ่งที่แม่บ่ถามน่ะ เอ๊ะถามแค่ว่าคันตุกอ้อยอยู่นี่เราสิบ่งมบ่เราโยนทิ้งเราบอกว่าจะไม่เห็นสิ ยังความอีบ่ อ๋อเงียบ อืม ไอ้ทีตัวนี้เด้อมึงเอาเด้อโอ้ยอมหนังหัวให้แม่กู หัวแม่กู
อืมนะ โอ้ย
เอ้ลูกไม่ได้บ่ เอาเอาเอาหัวละสงสารเห็นละ แต่คนอย่างฉันจะทำวันนี้เพื่อเธอ โปรดเชื่อฉันโอ้ยแม่เอ้ยเนาะเจ้านี่ หืมเฮ้ย โอ้ตอนสาวๆคืองามเถอะวะ ตาหวานเจ้าชู้เนาะแม่กูนี่ก็ได้ โปรดเชื่อฉัน เชื่อลูกอีกนะ ไปฟังแม่อย่างคนอื่นฟังลูกก่อนค่อยไปฟังคนอื่นแม่โอ้เจ้านี่ก็ได้หืม สายเป็นสาวเจ้าก็คักเสือเว้ยตาหวานหวานอืม ได้ยินข่าวอยู่ว่า แม่มึงละไปจีบพ่อมึงน่ะ โอ้ยพ่อมึงบักล้อครับเมื่อได้พ่อดี หืมมึงคักเฮ้ย ผู้ใดเห็นอยู่ข้างๆพ่อข่อยนั่น อันคือมันน่าบูเท โอ้ยงานแต่งคือมันน่าบูเทยายทิพย์เอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไร แม่งก็กูละเมื่อเนี่ย งานแต่ง พ่อกูได้ยิ้มยิ้มงานแต่งแม่กูขึ้นหน้าบูเท เนี่ยมาปากเป็นอีก เดี๋ยวมันนะให้ภาพมาเล่าเรื่องให้ภาพมาเล่าให้ภาพมาเล่าเรื่องนะ ให้ภาพมาเล่าเรื่องเอออืม เสียงลุง เสียงคล้ายๆลุงไหมลุงก็มาเหรอ ลุงไหนอะ ลุง ลุงตู่ไง รักนะลุงตู่ ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับให้ภาพมันเล่าเรื่อง